อือหือเกิน โอ้แมวตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเว้ย
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been caught.
เฮ้คุณคุณหยาไปเลยคุณหยาไปเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
ไม่นะ
A mouse has been caught.
โอ้
A wedge of cheese has been pushed through.
เอ้ย มีกับดักโถ่เอ้ยมองไม่เห็นกับดัก น้ำแข็งดิโก้น้ำแข็งช่วยเพื่อนก่อน เออโอ้ดิโก้โอ้โหไม่พอดีจังวะ เอ้าเฟรม
A mouse has been caught.
ลืมดูจอเวรกรรมโทษที ขอขอแตะชีดด้วยขอแตะชีดด้วย เออแมวมาแล้ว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 ถอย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 
Bye, have a great time.
อ๋อไปเลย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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เคเคห้องครัวดัน อ้าติดพายุ
A wedge of cheese has been pushed through.
ติดพายุ อ้าแมวติดพายุสวย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยโอ้ โอ้มีซ่อมตรงนี้ด้วยเหรอ ขอบประตูสวย เออขัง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 เลยขังเลย ยายโอ้แย่ละแย่ละแย่ละ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น
A mouse has been tied to a rocket.
เย้ย ปีนเลยเหรอโอ้สุดยอดเลย ชิว ปริว เยี่ยมโอ้โยนอย่างกับรู้อนาคตบ้าบอที่สุดอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหที่ สามารถ
TomAndJerry Chase.
ปลูกได้แล้วก็ ขายได้ <laughs> เกี่ยวข้องกันยังไงไป
The cat is on site.
ไปตีบวกลบกันเอาเอง <laughs> สวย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 โอ้ยอันนี้อันนี้ฮุบฮุบอันนี้ oh no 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 อันนี้เมื่อกี้เฟรมเฟรมเฟรม ping สองร้อยเลยสามร้อยเลยโอ้โหอันนี้ตีเฟรมได้ไงเนี่ยโอ้ โอ้เสียใจอันนี้โอ้ ชดใช้ความผิดด้วยสิบดาวด้วยครับ <laughs> Very good ไปจริง เย้สิบดาว
แกงเก่ง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อโอเคมาชดใช้มาชดใช้สิบดาวนี่เองโอเคโอเคอ่าเดี๋ยวเราต้องรีบลงไปช่วยเพื่อนแต่ผมอย่างน้อยผมอยากขอ passive สองก่อน ตอนนี้ก็ต้องภาวนาให้คุณคริสรอดตาย
A wedge of cheese has been pushed through.
คุณคิดเก่งอยู่แล้วครับคุณคิดเก่งอยู่แล้วแต่อันนี้เก่ง กว่า
A mouse has been caught.
<laughs> ลืมลืมอาถรรพ์ อาถรรพ์มันอยู่เซิร์ฟเอเชีย <laughs> จวยจ ว
A mouse has been tied to a rocket.
ยจ วยจวย มีแจกัน ดูดู step ดู step FallDy ไว้ก่อนนะออนเน่ดู step FallDy ไว้ก่อนนะ
A wedge of cheese has been pushed through.
เอ อเออแล้วก็โยนนี้ลงไปฮุชุบฮู แล้วก็วับ วับ วับ อ้า
A mouse has been rescued.
my god oh my god โอ้เซอร์ไพรส์เลย จับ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 
Bye, have a great time.
โอ้เกือบไปเกือบไป Cheat for you don't worry let's let's put the cheat Oh come on oh nice nice oh my god what a lucky what a luck super super ultimate lucky yes yeah oh my god Oh no โอ้โอ้อันนี้เฟรมไม่ได้เล่นแย่ขนาดนี้ใช่ไหมปกติเออเฟรม ping โอ้โหเมื่อกี้ ping เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะโอ้โหสุดยอดเลยออนนี่โอ้โหนี่นี่พลังแห่งฮาคิราชัน FallDy ทำให้ออนนี่กลายเป็นโอ้ย ออนนี่ออนนี่เดี๋ยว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 กลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนนี่ออนนี่ออนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาข้ออ้างก่อนออนนี่คุณคิดสอบอยู่เออคุณคิดสอบอยู่คุณคิดสอบอยู่จริงจริง อืมอืมเฮ้โอ้ อะไรมันจะสวยขนาดนี้วันนี้ ไม่นะ พี่ราชันหรือจะสู้ซ่อม ฆ่ามันฆ่าฆ่าแมวฆ่าแมวนี่แน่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 เอาเอาน็อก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 มันโอเค แมวมาแล้วแมวมาแล้วแมวมาแล้ว สวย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 อ้า มีคนดาวช่วยด้วยมีคนดาวช่วยด้วยแมวจะตุยแล้วแมวจะตุยแล้วแมวจะตุยแล้ว ไม่นะคุณยังจันจันโอ้ no ชิบเบลไอ้คุณคิดคุณคิดคุณคิดแมวขึ้นไปแล้วแย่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 แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยทับถอยทับ
Retreat.
โอเคโอเคอ๋อนิวเคลียร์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  โอ้ นิวเคลียร์ oh my god oh my god oh my god ตัว โอเคโอเคคนนั่นแหละอยากได้อยากได้อยากผ่าน quest ด้วย อันนั้นนั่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 น no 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 โอ้จูแบบ pro player จูแบบ pro player อะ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 ปุ๊บจูแบบ pro player อะจบปั๊บปั๊บจบจูแบบ pro player อะจูแบบ pro player อะจูแบบ pro player โอ้ no โกโกเก่งเกิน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  อะจูแบบ สมไม่น่าชมเลยอาถรรพ์ตามมาสู่โอเค very good ยายไม่เห็นจับทางไอ้ไอ้สวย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 สาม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 สวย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 โอ้ สุดจัด โอ้ ขอบคุณครับ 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 โอ้โอเค โอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
nice nice ปั๊มปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ โอเคโอเคโอเคสวยสวยไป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 โอ้ชิปปี้ go go Nice, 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 nice. Oh my god, I love, I love this nuclear. Oh my god.
A mouse has been tied to a rocket.
เย้ช่วยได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 ้ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้เกือบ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  Oh my god โอ้ดิ้นไม่หลุดจริง เออ
A wedge of cheese has been pushed through.
อะไรวะเนี่ย ยายโอ้ครับพ่ออะไรกันเนี่ยโอ้
Been rescued.
เออ
A mouse has been caught.
ฮึบโอ้มาสิบสามฮัลโหลดัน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 จบเลยดันจบ เลย
There's a crack in the wall.
โอ้โอ้เกือบโอ้เกินไปปะเนี่ยไอ้เชี่ยเกินไปปะเนี่ย กับดักมาสไลด์เข้ามาตรงติงพอดีเลย
A mouse has been caught.
โอ้ยเนาะ bye bye โอเค โอเค it's fine it's fine it's fine. Oh no ชิปปี้โอเค that's a fucking lucky shot. Oh, that's a fucking lucky jump by the way. Oh my god, oh my god. โอเคสองอันด้วยข้างบนไม่ดีแน่นอนครับ มันใส่การ์ดชนะโจมตีมาโอ้โอ้โอ้น็อกเลยโอ้โหโอ้โคตรสวยโคตรสวยโอเค Are you ready for this Mister Cat? Bye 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 bye. No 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 no, not done yet, not done yet, not done yet, you know. Oh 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 oh. Woohoo! Nice nice nice. On the map. Okay okay I got this. Oh yes, punch box is shit. โอเค โอเค คุณคิดดันเลย โอ้ no โอ้ยฮ่าฮ่า nice Yes คุณอยากไป เยี่ยม โอ้สวยจริงช็อตนี้เย้ย no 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 ชิปปี้ it's okay it's okay
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค โอเค
Rescued.
Oh my god Oh my god เบอร์คิว
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้ ยคุณอยากต้องโยน ต้องโยนเลย อ้า ยาสุบา สวยสวย
Retreat! Pushed through.
ต้องรีบดันต้องรีบดัน เฮ้ย โอ้ย ไอ้เชี่ย ชุดกอขอร้องไอ้สัตว์ไอ้ โอเค หัวร้อนหัวร้อน
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ